สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันนะคะน้องๆ วันนี้พี่อูจะสอนวาดเป็นภาพริมฝีปากแนวเก๋ๆนะคะ อันดับแรกนะคะให้น้องๆนะคะ วาดเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แบบเฉียงๆนิดนึงนะคะ เป็นตัวปากด้านในนะคะ พี่จะลากจากข้างบนก่อน แล้วก็ลากข้างล่างมาประกบกันนะคะ แล้วก็ลากเส้นแบ่งตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ลากเส้นตรงลงมาเป็นซี่ฟันนะคะ น้องๆค่อยๆทำตามนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ลากเส้นโค้งขึ้นไป ทำเป็นริมฝีปากด้านบนนะคะ ก็จะมีหยักเล็กน้อยนะคะ เพราะตามธรรมชาติปากของเรา น้องๆเห็นไหมคะ มันจะมีหยักนะคะ บนริมฝีปากด้านบนนะคะ ส่วนปากด้านล่างของเรานี้จะไม่มีหยักเลยนะคะ เป็นเส้นโค้งธรรมดาเลยนะคะ แล้วพี่อุ๊ก็จะทำเป็นเงาเป็นไฮไลท์ด้านในนะคะ ก็วาดเป็นวงรีลงไปด้านในเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มลงสีกันนะคะ สีหลักๆที่เราใช้ก็จะมีสีขาว สีชมพูสดใสนะคะ แล้วก็สีดำ ใช้แค่นี้เลย 3 สีนะคะ ภาพก็จะออกมาเก๋ๆน่ารักนะคะ แบบที่พี่อุ๊กำลังลงสีเลยนะคะ แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะใช้สีตามพี่อุ๊ก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ แต่ถ้าโดยธรรมชาติแล้วริมฝีปากของเราเนี่ยจะเป็นสีชมพู หรือไม่ก็สีแดงนะคะ แล้วแต่จะใช้นะคะ ค่อยๆลงสีนะคะ อุ๊จะระบายขอบก่อนนะคะ พอพื้นที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยพอระบายขอบเสร็จแล้วนะคะ พี่อุ๊ก็จะเปลี่ยนขวดใช้ขวดที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่า หัวที่ใหญ่ขึ้นก็ทำให้เราระบายได้เร็วขึ้นนะคะ เสร็จแล้วพี่อุ๊จะตัดขอบด้วยสีขาวก่อนนะคะ และก็จะตัดขอบด้วยสีชมพูอีกหนึ่งรอบนะคะ เทคนิคนี้จะทำให้ภาพของน้องๆนะคะ มีความโดดเด่นสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ น้องๆลองทำตามดูนะคะ พอระบายเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟเตาแพนเค้กของเรานะคะ ให้อยู่ในระดับกลางค่ะ พอแป้งสุกหนึ่งรอบแล้วนะคะ เราก็จะระบายแป้งแพนเค้กทับลงไปอีกรอบนึงนะคะ แบบที่ไม่ผสมสีเลยนะคะ แล้วเราก็รอให้แป้งสุกอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้พายยางซิลิโคนของเรานะคะ แซะมาจากรอบๆชิ้นงานก่อนนะคะ จนกระทั่งทั่วทั้งชิ้นงานนะคะ ร่อนออกมาจากเตาทั้งหมดก็คือแป้งสุกเต็มที่แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆแซะแล้วกลับด้านนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมดูเก๋ๆใช่ไหมคะ งานวันนี้นะคะ แต่รับประทานได้นะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ทำหลายๆอันก็จะน่ารักนะคะ วันนี้พี่อุ๊ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อุ๊เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อุ๊นะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊กันด้วยนะคะ พี่อุ๊มีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อุ๊นะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อุ๊มีเป็นไฟล์ PDF แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อุ๊ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ